หนึ่งสองสาม
โอเคครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะของคมเพชรแฟร์เทคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าเล่นเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
ครับ
การประกบเจอกับก้องชัยในไฟต์นี้เป็นยังไงฮะรู้สึกยังไงความรู้สึกแรก
ก็ตอนแรกรู้สึกดีใจครับเพราะว่าอยากอยากเคลียร์ดราม่าแรกที่ว่าเจอกันครับเพราะว่าครั้งแรกที่ชกกันก็มี แฟนมวยสองเป็นเป็นครับ
ใช่
คือบางคนก็ว่าเราชนะบางคนก็ว่าก้องชัยชนะเหมือนกันครับ
นะฮะ
ก็เลยเกิดกระแสดราม่าครับ
นั่นสิ ตอนนั้นรู้สึกไงกับสายดราม่า
ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับเพราะว่า มีกระแสแบบนี้ผมก็อยากอยากชกแก้มือเอออยากเจอกันให้มันหายข้องใจครับ
อ่าจนกระทั่งสมใจอยากของเรานะฮะเมื่อประกบเจอกันมาครั้งนี้ได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งก่อนไหม
ก็มีครับมีครับก็ได้ดูอยู่ครับ
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไฟท์ครั้งแรกที่เจอกันคือเป็นรองความแม่นยำในการออกหมัดครับแล้วก็เราได้ลูกเปิดเกมแล้วก็ลูกขยัน
อือหือ อืมนะก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เท่าที่สังเกตดูคมเพชรไวกว่าเขา นะฮะแสดงว่าได้ได้ได้วางแผนได้ทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีมาก
ครับผม ครับ
นะฮะขึ้นไปชกแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็มั่นใจนะครับ มั่นใจแล้วก็ ตอนแรกวางแผนว่าจะไม่ถอยครับ
อือหือ
เลยไปไปมามาจังหวะมันมัน มันต้องดึงเพราะว่าเขามีหมัดถ้าถ้าเดินเราจะโดนหมัดครับก็เลย ก็เลยต้องมีจังหวะถอยหน่อยครับ
อือหือ นะผ่านไปสองยก สองยกคิดว่า เราคุมเกมได้แล้วยัง
สองยกนี้มั่นใจเลยว่าชนะ
มั่นใจเลยแต่ยกสามเขาไล่เร่งน่ากลัวมากนะ
ครับ ใช่ยกสามก็คือเราแผ่วด้วย ว่าชกร้อยยี่สิบหกจะเป็นรองแรงปะทะน้องเขาอยู่
อ่ะ
ก็เลยโดนแล้วมีแผ่วครับมีแกว่งเหมือนกัน
อ่าฮะใจหาย
ก็แผ่วแล้วก็ยกสามจังหวะแรกหมัดผมผมโดนเข้าเหลี่ยมตาเพราะว่ามันเป็นนวมเล็กครับ
อือหือ
พอโดนเข้าเหลี่ยมแถวนี้มันมันอาจจะ ฝ้าฟางแล้วก็ตาลายได้ครับ
โอ้แต่ว่าชกกันครบยกแล้วก็ยังมั่นใจอยู่ว่าชนะหรือว่ายังยังไม่แน่ใจยังห้าสิบห้าสิบอยู่
ก็มั่นใจนะหนึ่งสองผมไม่แพ้แต่ว่ายกสามนี่สูสีนะครับ
ใช่
สูสีแต่ว่ายกเครดิตให้เขาคือเขาเดิน
อือหือ
ก็ถ้ายกสามคือเขาเดิน
นั่น
เขาจะได้ลูกเดินวันนี้เขาจะได้ลูกเดินแต่ว่า
ฮะ
ลูก ชัดเจนจะแจ้งเราจะจะดีกว่า
นั่นฮะชกมาก็ชนะคะแนน คิดว่าน่าจะหายสงสัยไหมวันเนี้ย
ก็ผมคิดว่า
หายคาใจไหม
น่าจะหายสงสัยนะ
เออแฟนแฟนแฟนในโลกโซเชียล
เพราะว่า ก็ผมยังไม่ได้ดูโลกโซเชียลเลยแต่ว่ามั่นใจว่าน่าจะหายสงสัยนะครับ
อืมแต่ตัว
เพราะว่าสองสองยกดูดีกว่าเยอะแล้วก็ยกสามคือเราแผ่วเฉย
อืมคมเพชรก็ยอมรับว่ายกสามเนี่ยเรามีอาการแต่
แผ่วแผ่วครับแล้วเขาไปโดน โดนขอบเหลี่ยมตาเนี่ยพอดีแล้วก็
อืมก็ในคอมเมนต์ก็มองว่ายกสามเราโดนเยอะ
ก็โดน
ก็แต่เรายอมเรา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 บอกว่ายกหนึ่งสองนี่เราทำไปเยอะ
ได้เยอะเลยครับดูชัดเจนกว่าแล้วก็ดูจะไวกว่าด้วย
น่าฮะ
อืมถ้าเป็นตามพูดความจริงๆก็เราชนะสองยกไปแล้ว
ใช่ครับแต่ยกสามมาออกอาการแผ่วครับเพราะว่าโดนโดนท้องโดนอะไรด้วยเรา
เป็นด้วยพิกัดน้ำหนักด้วย
ใช่ร้อยยี่สิบหกแรงปะทะสู้น้องเขาไม่ได้ครับ
เราทำให้ตามสุดน้ำหนักเลย
ก็ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าได้นะ
อืมวันนี้นี่มันดูว่ายังใหญ่ไปอยู่
ครับก็ปลายๆมีผลเลยถ้าชกร้อยยี่สิบหก
ครับ ข้อบกพร่องของคมเพชรในไฟนี้คิดว่าเราจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีก
ก็จะแก้ไขเรื่อง ออกอาวุธให้คมกว่านี้ครับอาจวันนี้ก็พอ พอเริ่มเหนื่อยเริ่มหมดแรงก็จะมีลูกมั่วเหมือนเดิม
<laughs>
เพราะว่าต้นๆก็อาจจะ แม่นยำอยู่แต่พอเราเริ่มแผ่วเริ่มเหนื่อยก็มั่วเหมือนเดิมครับ
อืมนะครับผม
ก็จะต้องไปแก้ตรงนี้
ครับ
ตอนนี้มองถึงเรื่องของการเซ็นสัญญาสู่วันใหญ่ยัง
ก็ตั้งเป้าไว้อยู่ครับ ตั้งเป้าไว้แต่ว่าก็ยังโชว์ฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่
นะฮะคิดว่าปีนี้น่าจะปีของเราแล้วล่ะ
ก็ปีนี้ก็เปิดหัวได้สวยครับสองไฟล์แล้วก็ไฟล์แรกได้โบนัสแล้วก็ไฟล์นี้ก็ชนะย้ำแค้นก้องชัยก็ถือว่าประทับใจครับพอใจ
นะคิดว่าปีนี้ก็น่าที่จะไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าได้เซ็นบอลใหญ่ทีตามเป้า
ก็ ครับก็ ก็เจอได้ทุกคนครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้สัญญาวันใหญ่ครับ
ครับท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่มาให้กำลังใจคมเพชรหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี คมเพชรแฟร์เทคครับก็ที่มาช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยเชียร์ทางหน้าจอทีวีครับก็วันนี้แพ้โคราชทำงานครับก็ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ